โอ้ วันที่8มาแล้ว เย่ เดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นต้อง ไปไหน ของแดนดีไลออน ให้ของเพนียัง เดี๋ยววันนี้เอาของให้เพนีกันนะครับ เคียวตกปลาตกปลาดีไหม คอลเลกชัน เอ๊ะ มันดูนั่นยังไง เฮ้ย skill อ๋อ skill combat เนี่ยไม่มีเลย option นี่ก็เหมือนเดิมปกติ map กับผม โซเชียล อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ มันบอกว่า อ่าฮะ เหมือนกับว่าเราไปป้วนเปี้ยนที่ Community Center เนี่ย ไอพ่อมดก็เลย เชิญเราไปพบนะครับ โรบินอยู่นี่ ฉันรู้ แค่ allow your farm โอเค อ่าฮะ Can be placed all over your farm and serve and blah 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 อะไรไม่รู้ ไอ้โห น้ำหมดเกลี้ยงเลย มา เราเติมน้ำแล้วก็จะลดน้ำมันก่อน ไป ลดน้ำ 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 ปึ๊บ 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 เต็มที่ครับ เต็มที่ชีวิต เอ้ย ไม่ถึง มา เรียบร้อย มาเอ้ย โตแล้วเย่ เก็บ มันจะโตทันไหมเนี่ย ไอ้ที่ปลูกใหม่ๆเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราป่าอยู่แล้ว แน่นอนว่า การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนนะครับ อ่ะ รดน้ำแล้ว ต่อไปก็ไปหาเพนนี เดี๋ยวขายนี่ก่อน copper นี่เก็บไว้บ้านก่อน ไม้โทปาด้วย part ที่แล้วลืมเก็บ เก็บ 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 ไอ้พวกเนี่ยไปดีไหมเนี่ย เก็บก่อนก็ได้ ดาบนี่เอาไป อันนี้เอาไปให้เพนนี เพนนีชอบด้วยใช่ไหม แดนดีไลออน ใช่ แล้วก็เอาบล็อกไปเปิดครับ เอา หินไปเปิดครับ โอปบล็อก แล้ว quest มีดวิสาครับ โอ้ย เพียบเลย quest Craft furnace ครับ ลอง craft ก่อนดีกว่า 20 copper 25 หิน copper ไม่พอ นะครับ ฆ่า slime 10 ตัว อันนี้ก็ 25 copper เอ้ย เหลือวันนึง วันเดียวแล้ว วันนี้ต้องลงดันแล้วครับ ต้องเอา 25 copper ให้ได้ ต้องมาเก็บแดนดิไลออนก่อน โอเค ไปเลย เดินติด ปึ๊บ เพนนี่ มายัง นี่เชน ปึ๊บ นี่ล่ะเพนนี่ คุยหน่อย สวัสดี อ่ะ โอ้ นี่อยู่มา แล้วต้องการอะไรหรือเปล่า ทำไม เย็นชาจังเลยครับ <laughs> ไม่เพนนี ไม่ค่อยพูดค่อยจา เป็นคนขี้อายเหรอ ภารกิจแรกเสร็จสิ้นครับ คุยกับเพนนี ภารกิจต่อไปก็เก็บของ เก็บ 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 ปึ๊บปึ๊บ นี่ปะการัง โอ้โห เยอะ เยอะ ใช้ได้ ใช้ได้ เก็บเลย เก็บเลย สีม่วงนี่ถ้าจะแพงแน่นอน หอยก็ไม่อีก สุดยอดครับผม กลับครับ กลับ ลองมาดูที่ Community Center นะครับ ไปดูก่อนแล้วค่อยลงเหมือง เฮ้ย วันนี้ต้องรีบเนี่ย เอาของไปเก็บก่อนแล้วกัน ไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง ชิวๆไปก่อน ไปดูที่ Community Center นะครับ ดูว่ามีอะไรให้ นั่นได้บ้าง เก็บ ยังไม่ได้นี่ต้องไปหาวิสารก่อน แน่นอน เพราะฉะนั้นครับ ไปหาวิสารก่อนเลย ต้องกลับบ้านทางนี้ดีกว่า ไม่ใช่ทางนี้ ขอโทษครับผม ต้องกลับอีกทางหนึ่ง ไม่ต้องเนี่ย ทางนี้แหละใกล้แล้ว โอเค 11 โมงแล้ว จะทันไหมเนี่ย ไอ้พวกนี้ดาว ไอ้โห ดาวทองด้วย ค่อยหาใหม่ขายไปให้หมดเลย เออ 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 เดนดิไลออนก็เก็บ เก็บขวานด้วย เก็บให้หมด เหลือ pickaxe กับ ดาบพอ แล้วก็เอาอบบล็อกไปเปิดที่คลิน แล้วก็ไปลงเหมืองเลย เยี่ยมครับ มุ่งหน้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สวัสดีแซม เอ้ยอยู่ทางนี้ปะไม่น่าใช่ ใช่เปล่าใช่ดิ เอ้ย quest ขออ่านก่อนนะ เอ้า quest จะอ่าน quest นี่ไง Fisherman 3 Anchovy เหรอ รับมาก็ได้ รีอาครับ รู้สึกว่า คลินกับ กันเทอร์นี่อยู่ข้างล่างนี่นะ นี่ไง แค่นี้เอง ไป คลิน เปิดให้หน่อย แปะ copper 5แล้ว เอ้ย อะไรเนี่ย เขาไซส์ ให้กันเทอร์ครับ donate ครับ ไปเลย donate เลย เอ้ย quest ขึ้นไหม ขึ้น สุดยอด เหลืออีก10ชิ้น เท่านั้น กันเทอร์ donate หน่อย ไปละ เดี๋ยวมาใหม่นะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ลงเหมืองเลย จังหวะนี้ ทำเวลาครับ บ่ายหนึ่งแล้ว ต้องเก็บอีก10 copper ให้ได้ ชิวๆว่าผม10 copper เองแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นี่มาลุ ไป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  เนี่ยลีนัทยืนมองทะเลทุกวัน ฟึบ ลงเหมือง ช็อตที่5ขอบคุณ แปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฟาดฟาดเรียบร้อย มีอุ้ยสลามสลาม เอ้ย ใจเย็นดิ โอ้โห โอ้โห ชิดแน่น เออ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  ตาย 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 เรียบร้อย เฮ้ย ทางลง ขอฆ่าสลามก่อน เอ้ย เหนื่อยอีกแล้ว เบื่อจริง โอ้โห ปัก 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 เออ ไงล่ะ โดดมาก็โดนตีกลับ ไอ้นี่ นี่นะ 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 นี่ เบื่อครับไอ้นี่ ตีแล้วมันแบบ เนอะ นี่ มีอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง quest เสร็จแล้ว สลาม10ตัว ลง ไป copper ปุ๊บ ชิ้นเดียว เอามาทำสักกระเบืออะไรเนี่ย เฮ้ย โดดใส่ หลบได้ หลบได้ หลบ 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 หลบได้ เอ้ย อย่าโดด อย่าโดด อย่า หน้า ทางลงเรียบร้อย สุดยอด รักเลยอย่างนี้ มีอะไรไหม ดูก่อน copper ครับ เอา ขุดไม่โดนอีก เนี่ย 3 อันนี้แหละ ของดี มีอะไรปะ ไม่มีแล้ว กลับไปลงครับ เฮ้ย จะ5โมงแล้ว เฮ้ย copper copper 2 3 โอ้โห เยอะแยะ เยอะแยะ ผ่านแน่นอน copper เรียบร้อย ผ่านยัง อย่ามายุ่ง เออ เฮ้ย ติด โอ้ นี่นะ เอาอะ จะเอาวะล่ะ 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 เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ โห copper นี่เรียงเลย เฮ้ย ว่าแต่เราทำเสร็จแล้วก็จริงอะ แต่เราไปหาคินไม่ทันอะ คินปิดแล้ว เชิด ช่างมัน ก็แค่ 260 บาท โอ้ ก็แค่นะ ไม่ทันแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับลงเรื่อยๆเลยแล้วกัน 260 มันขี้ๆครับผม โอ้โห ใครก็หาได้ใช่ป่ะ เงินแค่นี้ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก ต้องลงชั้น10ก่อน ขอสักชั้น10ขอสักชั้น10อะนะ โอเคไหม เฮ้ย นี่มัน Earth Crystal เฮ้ย นี่ทางลงเรียบร้อยเลย มีให้ <coughs> มีให้แบบไม่ต้องขอ โห แครอทถ้ำก็มา ของดีครับ ของดี ชั้น10แล้ว ทำตัวให้โล่งก่อน หยิบ ได้ไร รองเท้าครับ ใส่เลย ในชั้น11เผื่อมีอะไรดีๆครับ ไม่มีก็กลับ copper หมดแล้วครับ ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้หนอนแน่ๆ ไปครับ กลับบ้านกัน ไปดีกว่า ควินก็ ปิดแน่นอน 2 ทุ่ม คืนนี้น่าจะปิดตั้งแต่5 โมงแล้วแหละนะ 5 โมงน่าจะปิดแล้ว เอ้โรบินนี่ปิดหรือยัง ปิดถึง2 ทุ่มครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนปิด2 ทุ่มนะ อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ลีนัทมาขโมย ของ เอ้ย ไม่ใช่ คุยถังขยะ แล้วก็ โดนเห็นตัว เกิด โบ๊ะบะ โจจ๊ะ อะไรขึ้นนะครับ แล้วก็สกิปไปครับ แล้วก็มาเห็นเหตุการณ์ครับ แล้วก็พูดนิดหน่อย อะไรเนี่ย Enter Adventure Guild ไว้ก่อนนะ สามิน่าเหลือก็ เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องไปตัดไม้ อย่างแน่นอน เก็บของก่อน ปึ๊บ โห copper เยอะเนี่ย นี่ขาย อันนี้ก็ขาย ขาย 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 นี่เก็บ เก็บ ก็เอาขวานมา ไป ขายดิ ปึ๊บ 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 ตัดไม้เลย โป๊ะ โป๊ะ เคลียร์ เฮ้ย สวยแล้ว ยังไง ยังไง เออ พอก่อน ไม่ไหว ถ้าต่อนี่เดินอืดแน่นอน ดูจากทรงแล้ว อ้าว ได้โอบูบ็อกมาด้วย ใช้ได้อยู่ 750 ใช้ได้ครับผม ตื่นแล้ว โอ้ย 1,500 เฮ้ย ฝนตกใช่ไหม เดี๋ยวก่อนดูอากาศก่อน เตอร์ Beautiful Day Sunny โอ้โห พรุ่งนี้ อากาศแจ่มใส โชคลาภครับ Channel 2 I think you have a little extra luck แหม เป็นวันที่โชคดี ไปหาพ่อมดดีกว่าครับตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปหาเพนนี ตอนนี้ไปหาพ่อมดก่อน พ่อมดอยู่ไหนเนี่ย ด้านซ้ายปะ นี่ไงล่ะ แน่นอน ไอ้พ่อมด ออกมานี่ แล้วก็เข้าฉาก อุราอุรา มันก็จะให้เราเข้าไปครับ แล้วก็ คุยกับเรา แล้วเราก็จะบอกว่า มีตัวเขียวๆกลมๆเหมือนแอปเปิลอยู่ในนั่นน่ะ มันก็จะไปสำรวจ มันจะกลับมาหาเรา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ว่ามัน มีแผ่นภาษาสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็จะกลับมาหาเราไปอ่านมา แล้วมันก็จะทำให้เรา อ่านออกนะครับ กลายเป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้ นี่ไงล่ะ ไอ้ตัวนี้ มันจะทำให้เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้นะครับ แล้วก็จะอ่านภาษาในแผ่นป้ายออก ครับ นี่เราเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะ โอเค ลองไปอ่านดูครับว่า อ่านออกก็ยัง ถ้าอ่านออกแล้วแสดงว่าโอเคครับ เดี๋ยวไปหาเพนนีด้วยเลยดีกว่า 8 โมงนี่น่าจะเปิดแล้วมั้ง หรือไม่ก็9 โมง เปิดยัง 9 โมง แย่ รอก่อน รออยู่ข้างหน้านี่แหละ เฮ้ย รออยู่ข้างหน้ามันก็อยู่ในห้องอยู่ดีอะ ลองดูก่อนแล้วกัน เข้าบ้านครับ เอ้า ไม่อยู่ อยู่ไหน เอาอีกแล้วครับ สร้างปัญหาให้อีกแล้ว ห้องสมุดหรือเปล่า ต้องใช่แน่ๆ ต้องลงไปดูแล้ว ต้องลงไปดูแล้วแหละ แน่นอนอ่ะ ต้องเป็นห้องสมุดอย่างแน่นอน เชื่ออย่างนั้นครับ ไป ไม่ใช่ ไม่อยู่เหรอ โอ้โห แย่ครับ แย่ แล้วนี่อะไรเนี่ย โห เฮ้ย มันหายไปเลยครั้งเดียว เดี๋ยวค่อยอ่านครับ เดี๋ยวค่อยมาอ่าน แล้วหายไปไหนล่ะเพนนี เพนนีครับผม ไม่อยู่ เพนนี เพนนีหายไปไหน ไปดูที่ Community Center นะครับ Pelican Town ไป น่าจะอ่านออกแล้วนะ ถ้าให้เดา นั่นไง ชัดเลย อันนี้มีแล้ว มี อันนี้มีแล้ว มีแล้ว โอ้ ครบเลยครับอันนี้ แน่นอนว่าได้ นี่ก็ เฮ้ย อันนี้1อันละ อันนี้1อันละ นี่ก็ไม่รู้ครับ อันนี้ก็หาจากแคคตัส เอ้ย ไม่ใช่ ทะเลทราย โอ้ winter ไอ้ฤดูหนาว ของป่าฤดูหนาว อันนี้เป็นของป่าฤดูนี้ครับ ครบแล้ว พูดดอกไม้อะไรพวกเนี้ย นี่ก็คอนดักไม้ นี่ก็ fall summer โอเคครับ เรากลับไปเอามาใส่เลยไหม เดี๋ยวเราไปลงเหมืองก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรทำครับ ไปลงเหมืองก่อน เฮ้ย ไม่ได้ดิ เราต้องหาเพนนีให้เจอก่อน เดี๋ยวลืมอีก ไม่ได้หรอก ลองมาดูที่ห้องสมุดอีกรอบดีกว่าครับ เผื่อจะอยู่ จะได้เอาของมาให้คินทุบด้วย เฮ้ย นี่ โอ้โห ดีครับเพนนี เยี่ยม ไหนๆก็มาแล้ว เอาไปให้คลีนทุบด้วย เมื่อกี้ไปออกนิดหน่อยครับ แต่ก็ไป ไม่ค่อยได้ คลีน ทุบหน่อย หิน3ก้อน ขอบคุณครับ เราลองไปหาโรบินดูก่อน สวัสดีโรบิน อัปเกรดเฮาส์ 10,000 กับ what the fuck โคตร มันให้เราสร้างอันนี้ครับ ใช้เงิน 4,000 กับไม้ 300 หินอีก100 <gasps> บายเลย เอาไว้ก่อน รอรวยก่อนนะ แล้วเราก็ไปเข้า Amateur Guild ดีกว่า ไอ้ quest ปลานี่ได้ 90G เอง น้อยมาก ปึ้ง สวัสดี ไงต่อ อะไรเนี่ย ช่วยให้ ปลอดภัย ช่วยให้เมืองปลอดภัยเหรอ โหย ฆ่าสลาม1,000 ตัว ลงดันดีกว่าปะ บ่าย 3แล้ว วันนี้เอาสัก ชั้น 15 ได้ไหม เอ้ย โอ้โห มาเลยทางลง เจ๋งแจ๋วครับ เหนื่อย ไม่ฆ่าแล้ว หลบ โอ้โห โดนอีก ดูก่อน โทปาส ไม่ใช่โทปาส ไอ้ copper ต้องใช้แน่นอน ข้างบนไม่มี หลบครับ ไม่ยุ่งด้วยแล้ว ลาก่อน ชั้น 12 copper copper โอ copper เพียบ เก็บ เตรียมไฟเลย นี่นะ เข้ามา อ้าว ติดอะไรอ่ะ เออ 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 จะเอา จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เออ จะเอา จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม เก็บ ต่อ copper โอ้ย ทางลงมาเลย ดีครับ ดี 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 เฮ้ย โค โอ้โห สุดทางก็มีทางลงให้ เจ๋งจริงๆ บริการดีมากครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม เฮ้ยนอน นี่แน่เฮ้ยเอ้ยนี่นี่เข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามา เอ้ย เข้ามา เข้ามานี่เข้ามานี่ วอนนะครับเอ้ย เอ้ย เกลียดมากไอตัวนี้ลงเลยดีกว่า ไม่อยู่ละ ควอดเก็บ โหหญ้า รกมาก กล่องก็ว่างเปล่า เฮ้ยเอาบล็อก ยังดีครับ มีของให้เปิด โหแลกเลือดอะไรไงล่ะ แลกเลือดสู้แลกเลือด14แล้วว่ะ สัก20ได้ไหมวันนี้ ได้คืบจะเอาศอก เฮ้ยเรามันมีฝีมืออยู่แล้ว ของแค่นี้ขี้ๆ เจ๋ง เฮ้ย hardwood หายากครับของหายาก เฮ้ย เรียบร้อยได้ cherry bomb ด้วยไงล่ะ ได้มาก็ใช้เลยแล้วกัน ตรงนี้แหละจัดไปเลย ทางลงโพ เยี่ยมครับ ทำดีครับทำดี15ละอันนี้ก็ กี่ทุ่มเนี่ย3 ทุ่ม 20ไม่น่าไหวอ่ะ น่าได้แค่นี้แหละ15เนี่ยกลับบ้านดีกว่าครับ ขายควอด ขาย ปุ่ม ปุ่ม แค่นี้ ที่เหลือเก็บไว้ ต้องเก็บไว้ให้เป็นนี้ครับเก็บ เดี๋ยว furnace ใช้อะไรบ้างนะ ใช้ copper กับหิน copper มา สร้างเอ้ย cherry bomb ใช้อะไรบ้าง4 copper 1 coal สร้างเลย เผื่อลงดัน เอาตั้งไว้นอกบ้านแล้วกัน นอน combat เพิ่ม craft sturdy ลิงสักอย่างหนึ่ง